จ้า พามาทำ ปลาแดกบอง แจ่วบอง คั่วข่า คั่วตะไคร้ค่ะ คั่วพอให้สุกนิดนึง คั่วไฟปานกลาง คั่วไฟปานกลางค่ะ โอ้ย เว้าก็บ่ผิดเว้าถูก ได้แล้วพี่น้อง เหลืองๆ นะ ได้แล้ว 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 ต่อไป ใบมะกรูด คั่วใบมะกรูด น้ำจักหน่อยนะคะเนาะ มะกรูดหอม ใบมะกรูดด้วยจ้ะนี่ ได้ที่แล้ว พอละ หอมแล้ว เทใส่กันเลยจ้ะ ต่อไปกระเทียม กระเทียมให้หอมเลย กระเทียมบ่หั่นค่ะ เดี๋ยวจะปั่นหยาบๆ กระเทียมมันไหม้เร็วเลย มาคั่วใส่มือนะคะ กระเทียมคั่วให้สุกจักหน่อยค่ะ มันจะได้หวานเนาะค่ะ กับหอม ได้ที่แล้ว หอมแล้ว หอมหวานแล้ว ชิมดูแล้ว นี่ ต่อไปก็คั่วหอมบัดนี้ จ้า คั่วให้เหลืองให้สุกเหมือนกันจ้า จะได้หวานหวาน ใกล้แล้ว ใกล้จะได้แล้ว หอมกุ้มเฮือนเลยพี่น้อง หอมหอม เดี๋ยวให้เขาออกสีเหลืองๆจักหน่อยก่อน เฮาเก็บไว้กินนาน เฮาก็เอ็ดโคให้มันแห้งมันสุกจักหน่อยค่ะ มันจะเก็บได้นานเป็นเดือนๆเด้อค่ะ ได้ที่แล้วจ้า เนี่ย สุกแล้วหอมแล้วหวานแล้ว เทเลยค่ะ คั่วครบแล้วจ้า สุกแล้ว นี่หอมแดง นี่กระเทียม อันนี้ใบมะกรูดกับข่าตะไคร้นะคะ สี่สหาย ห้าเนาะ หนึ่งตะไคร้ สองข่า สามใบมะกรูด สี่กระเทียม ห้าหัวหอม หกปลาร้า เจ็ดพริก มีเจ็ดอย่าง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งถังปลาแดะเด้อบาดนี้ อย่าตื่นถังปลาแดะข้อยเด้อ นี่จ้า ถังปลาร้าแดงอ่องต้อง อุ่นๆ รัวปลาร้า ตัวน้อยๆ ลูกว่าจะกินเป็นตัวต้นๆ เด้อแม่ บ่เอาสับ ว่าซั่น เดี๋ยวสิลองเฮ็ดเบิ่ง ก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ เคยเฮ็ดแต่สับ อันนี้สิบ่สับ เอาปลาตัวน้อยๆ ใส่นะ เอาสิแม่งน้อยใส่นะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวรอดูต่อไปว่ามันจะแซ่บไหม ได้ครบแล้ว อันนี้ปลาร้าไม่ได้ซื้อ ทำไว้เยอะ สามถัง สี่ถัง นัวพี่น้อง จ้ำข้าวก็แซ่บแซ่บหอม ข้อยก็ย้องเอาแต่ปลาแดะเจ้าของ โน่ มันโน่อีหลีเด้พี่น้อง ปลาแดะเกือบ 2 ปีแล้ว หมักไว้ บ่ให้หนอน บ่ให้แมงวันเข้า สะอาด บ่มีหนอนจักตัว ทำเองหมักเองทุกอย่างทุกประการ ล้างให้สะอาด นี่สิมาบดพรุ่งนี้มานี่ บดเอา ค่อยบ่ตำ ค่อยเมื่อย ค่อยสิบดหยาบๆ เอาแล้วจั่งสิมาตำนำหลัง รอดูตอนต่อไปนะคะ เสร็จแล้วจั่งสิให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ มันเสียงดัง นี่จ้ะ บดหยาบๆ เสร็จไปหนึ่งรายการ เดี๋ยวจะบดหอมกับกระเทียมนะบัดนี้ เอาไปบดกระเทียม กระเทียมบดหยาบก็หอมลงเค่ะ บดหอมใส่กันเลย เสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ นี่จ้า ที่บดเมื่อกี้เสร็จแล้ว บดหยาบๆ เอา ไปตำเอาอีก ตำเอาอีกค่ะ มา บัดนี้มาตำ สากกะเบือไม้เค็งเด้อ ตำให้มันเนียนก่อน ตำจักหน่อย น้อยแหละ มันได้กินเคิงนำ